เรื่อง สุบรรณ คุณโอเคหรือยัง
ถ้าคุณอยากถามว่าฉันยังรู้สึกผิดอยู่หรือเปล่า ใช่ ฉันรู้สึกผิดไปตลอดทั้งชีวิต อยากได้คำตอบแบบนี้ใช่ไหม
เปล่า ผมแค่เป็นห่วงคุณ จริงๆแล้วคุณพูดถูก มันไม่ใช่ความผิดของคุณคนเดียวหรอก
แล้วอะไรที่มันทำให้คุณคิดแบบนี้ล่ะ ในเมื่อวันที่งานศพอ่ะ คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โทษฉันนี่
ผมขอโทษ คนเราเวลาเจอเรื่องไม่ดี ก็เป็นเรื่องปกติที่จะโทษใครสักคน แต่นั่นก็ทำให้ผมรู้ตัวว่า ผมไม่ได้ดีกว่าคนอื่นหรอก เพราะผมมีเวลานั่งทบทวนคิดดีๆ เรื่องนี้ คุณไม่ผิดคนเดียวหรอก ผมเองก็มีส่วนผิดเหมือนกัน ถ้าวันนั้นผมไม่ได้ทำร้ายจิตใจคุณ คุณก็คงไม่เตลิดไปหาสุบรรณ และสุบรรณ ก็คงไม่มีจุดจบแบบนี้
นี่เหรอคะ ที่คุณบอกว่าติดค้างฉันอยู่
ผมจะเห็นแก่ตัวเกินไปไหม ถ้าผมอยากจะขอโทษคุณ กับทุกสิ่งที่ผมได้ทำให้กับคุณ
ใช่ คุณมันเห็นแก่ตัว แล้วการที่คุณมาขอโทษฉันเนี่ย มันทำให้คุณกลับไปใช้ชีวิตต่อได้ใช่ไหม
ที่ผ่านมา ผมคิดว่าการโกรธคุณ เกลียดคุณ หรือคิดกับคุณในทางที่ไม่ดี มันจะทำให้ผมเดินต่อได้ ผมคิดว่าการแต่งงานกับโม มันจะทำให้ผมได้เจอกับความสุข แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร นอกจากหลอกตัวเองว่ากำลังเดินหน้า ทั้งที่จริง ผมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ใจผมยังอยู่ที่ทะเลอยู่เลย อยู่กับวันที่คุณกับผมมีความสุข วันที่ผมคิดว่า ผมได้เจอกับความรักที่ผมตามหามาทั้งชีวิต ก่อนที่ทุกอย่างมันจะไม่เป็นตามที่หวัง ถ้าผมลบความทรงจำพวกนั้นได้ก็คงจะดี แต่เพราะผมลบไม่ได้ ผมเลยอยากจะขอโทษคุณ เพื่อให้ผมอยู่กับความทรงจำเหล่านี้ต่อได้ โดยที่ผมไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะยังไง ผมไม่มีทางลืมวันนั้นของเราได้
มันไม่ใช่แค่คุณหรอกค่ะ ที่พยายามจะลบความทรงจำออกทั้งหมดอะ ฉันเองก็เหมือนกัน แต่ฉันแย่กว่า ตรงที่การพยายามของฉัน มันไปทำร้ายคนอื่น ที่ฉันมีอะไรกับสุบรรณ เพราะฉันอยากจะลืมคุณ แต่ฉันไม่คิดเลยว่า มันจะบานปลายไปขนาดนี้ สำหรับคำขอโทษ ฉันให้อภัยคุณนะคะ ถ้าคุณจะให้อภัยฉันเหมือนกัน
ภาพผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป